เอาละครับเราก็มากับอ่าแม่ครับแล้วนะครับ น้ำในน้ำใสเลยเปล่า
แนะนำนักเวท ออกจะเท่
น้ำเวทโอเค น้ำเวทน้ำเวทโอเคเราจะไปเป็นพ่อเอ้ยพ่อมดดีกว่าเรามาเป็นพ่อมดแล้วก็จะมากับคุณน้ำนะครับอ๋อแล้วครับเราก็เจอคุณน้ำแล้วนะครับสงสารนะขอให้เนี่ย โอ้ยน้ำไม่มีสายของน้ำอ่ะ
ไปหาฟาร์มก่อน
เอาปะเฮ้ยแต่เอาช่วงนี้ที่อยู่แถวเนี้ย ไม่เหมือนคนบางคนที่ไปเกิดที่ไหน
ใช่ อ๋อ
ไล่เวลาเปิดซีรีส์ใหม่ครับทุกคนซีรีส์ใหม่
มาถึงก็จริงเลย ซีรีส์เอ่อน้ำอพอลโล
จะไว้เอ่อในเซิร์ฟนิเวลคือสิ่งสำคัญนะครับคุณนับ
โอเคครับ
สำคัญมากเลยครับ
อู้ไอซีรีส์ที่แล้วเวลก็สำคัญไม่ต่างหรอก
ไอซีรีส์ที่แล้วไม่นับว่าเป็นซีรีส์ไม่ลงแล้วครับ
<laughs> เออ
ก็หนาวตายฮะ
<laughs> กูโคตรอนาถอะไปก่อนนะเพื่อนเอ้ยตกจากกันแล้ว
ทำไม
เฮ้ยกูเจอหินไฟที่รูปร่างเป็นรูป
เกิดอะไรขึ้นให้ฟื้นฟู
รูปร่างเลยอะเฮ้ยมีเรือด้วยตวัน
แปะเนี่ยขอรักษาตัวเลย อ๋อรักษาทีละครึ่งหัวใจ <laughs> เราจริงดิ
น้อยอ่ะ
แต่ก็รักษาได้นะ อุ้ย บล็อกบล็อกเหล็กเจะบล็อกเหล็ก
อุ้ย
จะบล็อกเหล็กแต่ไม่มีที่ขุด
เฮ้ยเจมไปเล่า บีซีทิ้งไว้โอ้ยตังไว้ที่บ้านเสร็จกู
ทิ้งของเลย อุ้ย กอกเพชรสวยสิแบบนี้
เฮ้ยไอ้หนูพี่ไม่ได้ขโมยตังค่าขนมหนูเลยนะน้องกูโคตรเลวกูเห็นตังมันวางมันวางอยู่หน้า
ฮะ
หน้าหน้าหน้าเนี่ยหนึ่งเอ็มเล่าอ่ะเดี๋ยวกูฉกมาเลยเฮ้ยเอาเตียงไหม
โคแย่ เออเอาก็ได้เอ้ยเราว่า
ทุบไปให้
น่าอยู่ที่นี่หรือว่าย้ายดิถ้าเราจะเพิ่ม
แล้วแต่
อุ้ยดาบเพชร ต้องแบบนี้สิไม่เหมือนบางบางมด
<laughs>
<laughs>
ขนาดมีของดียังสู้ไม่ได้
ของดีสุดยังตีเข้าทีละหนึ่ง
เรานอนก่อนไหม
ได้ได้ได้โอ้เตียงมีตั้งชื่อด้วย
ทีมีตั้งชื่อเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยที่เก็บอาหาร ต้องขโมยปะเราต้องขโมยไหม อืม น้ำสักหน่อยไหม
ฮะ
ขโมยขโมยอาหาร
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่รู้มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ขนาดกูยังขโมยตังค์เด็กเลย มาสองเอ็มเล่า
ฮะ อ๋อฮะ คนดูดูไว้นะครับคนดูครับเห็นไหมครับมีคนเปิดแบบเอ่ยปากออกมาแล้วครับ
เฮ้ยตัดตัดออกตัดออก
เฮ้ย
ส่งงี้ได้ด้วยเหรอ
ฮะอะไรอะส่งได้ไง มันส่งยังไง เขามาส่งไง
เห็นรูปอีโมจิไหมเห็นรูปอีโมจิไหมเห็นรูปมาส่งได้ด้วย
ส่งไงอะ
อีมันส่งได้จริง
ส่งไงอะ
ไอ้ไอ้ตรงพิมพ์ข้อความมันมีอีโมจิข้างๆอ่ะ
เดี๋ยวขอยัง นี่ไงเฮ้ย
นี่เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย โกเลมขอโทษนะโกเลมเรา
เฮ้ยเฮ้ยโกเลมตรงนั้นเหรอ
เราคงต้องสอยนายแล้ว
เฮ้ยตะวัน
โกเลมขอโทษนะ ขออนุญาตสอยขออนุญาตสอยสอยเฮ้ยอะไร เฮ้ยของเขา เฮ้ยไอ้น้ำ
เอ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
เปียก
หรือว่าพี่ให้น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เอ้ยใจเย็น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  ตีกูเฉย
เฮ้ยหายไปในกองหนึ่งอ่ะ
กองหนึ่งไป
เฮ้ยฟื้นฟูให้น้ำได้ปะ เฮ้ยได้ได้ เอ้ยนี่คืออะไรนักวิทย์เหรอ
เฮ้ยเราออกไปสำรวจพื้น โลกกว้างไหมตะวัน
ได้ได้ได้เอ๊ะ
เฮ้ยป่าซากุระเฮ้ยเราออกไปตรงทะเล
ไม่เห็นฮะ อุ้ย อ๋อมันให้เห็นเป็นเกาะเอ้ยมีซากอยู่ข้างล่างอะไรเนี่ย ป่ะนำเลยครับท่าน
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไป
เฮ้ยเจอไอ้ ไม่ดูแบบง่ายเลยว่ะ
ปะปะ
ไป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 สำรวจใต้น้ำไหมหรือยังไง
ได้ได้ได้แล้วหายใจออกอะ
เออว่ะหรือว่าเราไปบนบกก่อน ทางน้ำอย่าพึ่งอุ้ยแต่ทะเลโคตรสวยอ่ะ
อุ้ยโคตรสวย โอ้ยหากเขาตีน้ำลงไปอะ
เฮ้ย
<laughs> ลองดูไหม
เอาไงดี
ลองดูไหม
เฮ้ยขึ้นเรือปะไปปล้นเรือ
ได้ได้เราคือโจรสลัดเอ๊ะเราคือนักเวทไม่ใช่เหรอเฮ้ยเราคือนักผจญภัยมีกิลเปล่า
ไม่มีเฮ้ยเรานักผจญภัยอิสระ
ไปเราสร้างกิลขึ้นมา อุ้ยโคตรสวย
เนาะ
โอ้โห
ดียังสวยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ปะการัง
อุ้ย
มีไหมปะการัง
แต่สาลายดิเฮ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ย
พี่ <laughs> ลุงมาทำอะไรครับลุง
อ่า อ่า
อุ้ย โห
อุ้ยสวยจัดเลย
ใต้น้ำโคตรสวย
ว้า
เฮ้ยที่ยิงปืนปะเนี่ยอุ้ยเสียงนี้ อย่าผลักกันดิ มามามา
ไปเลย เฮ้ย
ช่วยช่วยช่วย
อุ้ยขวานติดไฟสัตว์ เฮ้ยทุบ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 เฮ้ยกูมีแป๊กอยู่กูมีแป๊กอยู่
ทุบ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  เร็ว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 กำลังปล้นของเฮ้ยหรือเปล่าของไม่ตก
ติดไฟตายไหมเนี่ย
ไม่ตกเอ้ยของอยู่ใน
ไฟมันแรงด้วยตะวันระวังด้วย
ฟื้นฟูฟื้นฟูฟื้นฟูสู้ฟื้นฟูสู้ เฮ้ยจะตาย เฮ้ย อุ้ยเหมือนว่ามันจะมีจำกัดในการใช้เวทมนต์นะ อุ้ยนับข้างในมีชุดเกราะถอยโยนไปให้ นี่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  เอามาเอาข้างนอกมา ชุดเกราะเหมือนกันเลย อะไรอ่ะเราต้องช่วยชาวบ้านเหรอชาวบ้านโดนจับมาเหรอ
จะดังใส่ปลาแซลมอนด้วย
ฮ่า นี่เป็นนักล่าประมงหรือว่าอะไร น้ำน้ำไม่เอาก่อนเหรอ
เฮ้ยก่อ
อุ้ยอืมเต็มเลยพวกนั้น
ไหน
ข้างบนอ่ะ <laughs> จะขึ้นไปเปล่าเตรียมตัวนะ
พอไหม ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ขวานไฟสวย
ทุบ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 
สวย กูเองกูเอง
ในนาฬิกาแล้ว นาฬิกากับเข็มทิศ มีแค่นี้เหรอนึกว่าจะเก่ง
ไอตัวเก่งจริงๆมันคือขวานขวานไฟเว้ย
เอ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีอีกด้วยมาทุบด้วย
มีมีที่สปอนใช่ไหม
ใช่
โอ้ยกูโดนกูโดน
กำลังไปกำลังไป เอา
ไอ
เราจะไปขึ้นเรืออีกลำกันนะครับ
เฮ้ยเหล็ก อุ้ยเหล็กเยอะอยู่นะ ไม่กล่องนี้มันคุ้นว่ะ
เอาแล้วไม่ใช่เออน้ำป่ะเราไปขึ้นเรือเรืออีกคัน
เอ็งเอ็งไปเอ็งเอ็งไปก่อนเลยเขาพยายามจะคาปีแอคอยู่
ไล่เขาไปก่อนเหรอเพราะงั้นเดี๋ยวเขาขอ
พี่ผมพยายามจะหา
ไม่เขาเอาเก้าอี้อ่ะ
บางอย่างช่วยพี่ครับท่าน
อุ้ย
ผมพยายามจะหาบางอย่างช่วยท่าน
อุ้ย ใต้น้ำใต้น้ำน้ำใต้น้ำ
อะไรอะไร
อุ้ยมันมีตัวธนู มันมีตัวธนู
มันมีธนูใต้น้ำกระสุนมันไม่ลดความเร็วเหรอ
ไม่ไม่ ไอตัวโอ้โหติดพิษ
อ๋อไอ้สมิธนู
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจอสลัดที่มันยังเหลืออยู่
ตัวอะไร อ๋อเจ้าฉลาด
อุ้ยมืดยิ่งลงยิ่งมืดน้ำมืดแล้วน่าดูแฮะน้ำโอ้โหมืดแล้วน่ากลัวจัด โอ้โห
เฮ้ยกูคาบของก่อน
ซอมบี้ใต้น้ำโคตรน่ากลัวเรืองแสงด้วย โคตรมืดนะน้ำ โหเราเป็นโจรตอนกลางคืนเหรอเนี่ย น้ำมายังน้ำโหเต็มลำเลยน้ำ
ไหนไหนไหนเฮ้ยนอนก่อนไหม
ได้ได้ได้ปะปะปะเราไปกัน ทำไมเราไม่ขับเรือ
เออ ขับเรือดิ เฮ้ยวันข้างล่าง
ปลาลงมา เราไปทำไม เอ้ยนี่สินักเวทแบบนี้สินักเวท <laughs> ปะปะ เราเราขึ้นหลังเรือหรือว่า ไหนดี
หลังเรือน่าจะดีกว่า เอาไงดีวะตะวัน
อ๋อก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเจาะดูก่อน
บุกจากนี่เลยไหม เฮ้ยเออว่ะ เข้าท่า
มาได้ไหมปลอดภัยทางสะดวกเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำรีบขึ้นไปขุดเร็ว โยนมาทำไม
ออกยังไงอ่ะ
ชิป
เออกดผิด
ของไว้ข้างหลัง ไปเลยไปเลยไปเลย ทางนั้นมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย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 แรงอุ้ย มาสิยินดีน้ำคิดว่าจะเฟี้ยวอ่ะ คือคือเขาคือนักเวทนะน้ำ
เฮ้ยรีบไปขุดรีบไปขุด
เขาคือนักเวทนะน้ำ
นักเวทที่สู้ได้นิดหน่อย
ไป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 
เฮ้ยยังมีมีอยู่ยังมีอยู่
แป๊บนะน้ำแป๊บนะ รับพลังการฟื้นฟูไปซะ อ๋อ
มันเป็นตูด
น้ำไปขอ support ข้างหลัง
นะ
โอ้โอ้เออ
Three twenty-eight A M.
น้ำแป๊บเขากำลังเอาไฟไปปัก ปักแล้วปักแล้วน้ำมาขุดได้ ขุดได้ขุดได้ปักแล้วอุ้ยไฟแช็ก เฮ้ยน้ำไฟแช็กเผาเรือลำนี้กัน
เอ้ย เฮ้ยข้างบนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยน้ำ
มึงเห็นข้างบนไหมข้างบนโคตรเยอะอะข้างบนโคตรเยอะอะตะวัน
มาดูนี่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 
ไหนไหน
น้ำชอบเลย ดูกล่อง
โอ้ยเชฟน้ำพร้อมแล้วอ่ะ
<laughs>
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลงพร้อมเลยนะ
ข้างบนโคตรเยอะตะวันระวังด้วย
นับรีบเก็บของเขาจะเผาที่นี่
โอ้โหมีดโคตรเยอะ
นับเขาเริ่มเผาแล้วเขาเริ่มเผาแล้ว
ไปเผาเลยเผาเลยกูน่าจะออกทันอยู่แหละ
อุ้ยลามแล้วลามแล้ว อุ้ยลามแล้ว
มึงอย่าซีลุงทรงเล่ง
อุ้ย
เฮ้ยตะวัน
เขามาเก็บของเขาไม่เก็บของ มันตีไม่แรงมันตีไม่แรง
เฮ้ยกูกูกูพยายามกูพยายามยิงสู้ให้
เอื้อเอื้อ ไฟลามเยอะไหม
เยอะละเยอะละ
มีเพชรได้เพชรมา มันไม่เห็นเหรอว่าเขาคือทหารเรือ อ่าเออ พี่น้ำ คุ้มเปล่า มารับเผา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 
อยู่นะ กลับกลับฝั่งไหม
กลับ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 
หรือไปต่อ
ไปต่อไปต่อเรือลำอื่นเลย ไม่ได้คาถาใหม่ได้คาถาใหม่มาได้คาถาใหม่มาทิ้งคาถาเก่าเปล่า
อย่า เฮ้ยนี่อะไรอ่ะโอ้มันคือไอ้นี่วิหาร
อุ้ย เฮ้ยน้ำเราด้วยน้ำ
คนหนุ่มมาทำอะไรตรงนี้
อ๋อ เขาไม่สามารถใช้โอ้โหธนูเต็มตัวเลย คุณลง มีอะไรให้ปล้นเปล่า
กลับกลับกลับฝั่งไหม ไปปราสาทตรงนู้นไป
อุ้ยขอปล้นนะลุง
เฮ้ย <laughs> ลุง
<laughs> เอาคนหาย ขอทิ้งของก่อนเอ้ยลุงขอฝากขยะหน่อย
เกิดมันปราสาทไหม
ได้ได้ได้
โอ้ย
เราด้วยเราด้วยเราด้วยเอ้ยขอลองใช้พลังหน่อย ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมันต้องมีแต้มอะไรพวกนี้ด้วย แล้วเพชรนี้เอามาทำอะไรดีอ๋อเอ็มรอด
ครับของ
นี่ของกินได้เลยเหรอ ชั้นบนมีอะไร อุ้ยแอปเปิลทอง แล้วมีธนูด้วยน้ำใช่
มีอีกเหรอ
อุ้ยน้ำเอ้ย เออน้ำไปดูข้างบนน้ำไปดูข้างบนดูข้างบนสุดเลยบอกว่าศัตรูเต็มเหรอถามว่าเรากลัวไหม
มึงดูมึงดูข้างล่าง
ถามว่าเรากลัวไหม
ไม่กลัว
กลัว
<laughs>
<laughs>
เอาทำไมเอากลับกลับสวย
เอา น้ำเป็นไร
กลับสวย
น้ำ น้ำคืออะไรขึ้น
เมื่อกี้ไอตัวตีกู
อ้า เออเกี่ยวตัดไม่เขาไม่ได้ตีในหลักฐาน
กลับสวย ไม่เหลือ
โอ้เขาจะตายเพราะไอ้พวกนี้เนี่ย โอ้ยว่ายไปไหนอะน้ำใสฮะ
ใสใส
ไม่พอยิ่งลึกอะโคตรยิ่งน่ากลัวเชื่อเขาเปล่า
จริง จริงไม่เรากลัวทะเลอยู่ด้วยกูเนี่ย
ฮะ
แต่ยอมรับว่าสวยจัด
ฟ้าขึ้นไปไม่รอเลยเราจะเป็นดินแดนซากุระไปหาซากุระแล้วก็โนบิตะ
โอ้ยไปขอของพิเศษจากไหน
แล้วใจแอนไปฟังเพลงจากใจแอน
โอ้หูแตกอะ ร้องเพราะเกิน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เฮ้ย
เห็นเห็นเปล่าข้างหน้าเห็นเห็นเห็นภูเขาเปล่า
เห็นเห็น
โคตรสวยอ่ะเฮ้ยโอ
นั่น้ไง ว้าตะวัน
ภูเขาตรงนั้นอะตรงนั้น เห็นเปล่า
เฮ้ย ตรงนี้เหรอ
ใช่
ยี่สวยจัดเลยตะวัน
สวยจริง อุ้ยน้ำอยากได้เปล่า
เฮ้ยตะวัน
เริ่มไม่ถูกว่าแล้วว่าจะไปไหน โอ้ทิ้งขยะไว้แบบนี้เลย
<laughs> ที่ขยะเนี่ย
<laughs> ทิ้งด้วย
อยากคราฟกล่องมากเลยอะกล่องที่มันเก็บได้อะ
น่าจะมีกระเป๋าติดตัวนะ
ไม่ต้องหาตั้งหลักปักฐานแล้วก่อน
ฮะ
เราจะตั้งฐานเราจะสร้างบ้านตรงไหน
เราไปที่ภูเขาก่อนไหม
เออเผื่อจะเจอที่ที่เหมาะสมสำหรับเรา
อุ้ยอ้าวเฮ้ยติดไฟเหรอ
เฮ้ย ตีตีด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 ี
ทำไม
เฮ้ย enchant อะไร
โอ้ยมีติดไฟหนึ่งอัคคีพิฆาตหนึ่งตีกระดอนหนึ่ง โอ้ยตีเขาดิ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 
เฮ้ยทุบหัวแตกตะวัน
โอ้
เฮ้ยไป
เขารักษาให้น้ำ
ไหน
เตรียมเลย
ไปไปภูเขาป่ะ
ปะเราไปปีนเขากันไม่ถ้าเขาทิ้งนี้เขาจะใช้เขาใช้ไม่ได้มีจำกัดไง
ให้ตั้งสองร้อย ใช้อันจำเป็นดีกว่าเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อุ้ย หูอุ้ยแม็กไม่ได้กินข้าวอะไรมาหนังสือพูดมาสิ
โอ้ย เฮ้ยหนังสืออะไรอ่ะ ไอ้เมกกูบอกแล้วอย่ารักอีกเยอะเกิน
โอ้ยแม็ก ฮะโอ้ยเต็มเลยแม็กกี่ครั้งแล้ว
โอ้ยเมก
แม็กกี่ครั้งแล้วเนี่ย
มึงพาใครมาตายเนี่ย
ไม่ไม่แม็กหลายชาติแล้ว
อ๋อหลายชาติละ
ที่เดิมกับคนเดิม
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ไปไป
โคตรเหี้ยไอ้
ไป ไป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  โอ้ยภูเขา
สวยอะตะวัน
ใช่
เฮ้ยโบ
ฮะ
นี่มีกระดูก
เอากระดูกแม็กมาให้มันกิน
เฮ้ย
อาหารได้อาหารได้ เฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำอันตราย หมาตีเขาทำไม หมาตีเขาทำไม
มึงไปตีโดนหมา
มันก็มันตีกันเดะมันมันตีรอบข้างอะ เฮ้ยน้ำฟื้นฟูตัวเองได้ด้วย เว้ยอาหาร เฮ้ย นี่คือเนื้อของแม็กซ์สินะ
เฮ้ยเนื้อของแม็กเฮ้ยโล
มันเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอันนี้ดู
มีแค่เนี้ย
อะไรวะ
มีมีแค่สองชั้นเนี่ย
โอ้มันคือไอ้มึงดูตรงคอกู
ฮะผ้าพันคออะไร
ลางร้ายใส่ได้ลางร้ายฟินิตี้
ถอดออกได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้น้ำ
ติดลางร้าย
ไอ้น้ำ
ลางร้ายอะไรวะ แล้วกูขโมยธงอ๋อนี่ไงธงแห่งลางร้ายติดเลยหนึ่งชั่วโมง
โอ้ยน้ำ ใส่เลยมั่วซั่ว
กูอยากได้
ใส่เลยมั่วซั่วปลาเราไปที่อื่นกัน
แต่ว่ามันเป็นไอ้เวทไฟเหรอเนี่ย
ไหนไหน
ไอ้อยู่ในตัวกูเนี่ย
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวกูเอาให้
โอ้ยใช่ไม่เกี่ยนอ่ะ อันเดียว
อันเดียว
โอ้อนาถเอา อี พี นี้จะเริ่มให้คุณน้ำตัดสั้นก่อนนะครับใครอยากได้ยาวหรือว่าสั้นค่อยบอกอีทีทีหลัง อี พี สองนะครับ
จัดไปพี่ชายในเจล
เอาป่ะ ถ้าอยากได้ยาวน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งเอ้ยไม่ดิคือสั้นเท่าไหร่กัน
อันครึ่งชั่วโมงเปล่า
เออ เฮ้ยขึ้นยากจังวะ มีเปล่าของกินอะมีเปล่า
มีเนื้อดิบ
<laughs> ผมไม่ใช่เนื้อไก่ใช่ไหม
เนื้อหมูมีเนื้อหมูสุกหนึ่งอัน
โอ้ยซอยจุ
ไม่กูยังไม่เจอเตาเลยเดี๋ยวเชฟน้ำเดี๋ยวเชฟน้ำได้ออกลง
เฮ้ยเราดูเชฟน้ำนะครับเชฟเซรวิช
รับจบ
เอ้ย ครับพี่ครับพี่เฮ้ยขึ้นยากจัง
ยังมีหมอกด้วยตะวัน
แน่ใจว่า
อุ้ย
ถ้าซักข้างบนนี้มันจะเป็นอะไร มีหมอ
อุ้ยตะวันดูหมอก อุ้ยหนาวเฮ้ย
โอ้ย หรือว่าเราควรลงไปข้างล่าง
อุ้ยหิมะดูดหิมะมันดูดกู
ใช่หิมะมันดูดได้บางอันถ้าหนาวเดี๋ยวเขาจุดไฟให้ เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
หายไร
เยี่ยตะวัน จะเอาไงดีวะ
ลงอ่ะโอ้ลงไปทีละขั้นปะเราไปที่อันนั้นเห็นบ้านเปล่า นั่นน่ะ
ตรงนั้นนะ
ใช่ ปะ
ค่อยๆลงเด้อ
ไม่มีที่ขุดไม่มีที่ขุด
เฮ้ย เอ้ยกูมีกูมีนะเปียกเหล็ก
อะไรครับอุ้ย
อุ้ยแต่ว่ามันเป็นแสงสีเขียว อุ้ย
อุ้ย
เราทอดออกมา
อุ้ยจะถือทำไม
ไอ้เหี้ยอ๋อเอ็มมาเล่ามันเคยมาเล่า
ใช่อ๋อจะสะท้อนแค่ emerald
คุณเหล็กไปได้ไหมเนี่ยเหล็กดิบเนี่ย
ก็ได้นะค่อยเอาไปเผาทีหลังเหล็กเต็มเลยอ่ะแล้วค่อยเรามาขุดทีหลังก็ได้เราเรา
ไม่ของกูเต็มเลยเนี่ย
อย่าได้กระเป๋า <laughs> อย่าได้กระเป๋าอุ้ยน้ำฝนตกน้ำโอ้โหบรรยากาศโคตรแบบไปเดี๋ยวเราค่อยมาขุดอีกทีทีหลังเรากลับกันอุ้ยน้ำ
นี่
มองไปฝั่งนั้นดิเอ๊ะ
เฮ้ยข้างล่าง creeper
วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ เอาไฟแช็กไปจุดมันอยากถ้ามันภูเขาแต่มันเป็นหมอกอะ
ไอ้เหี้ยโคตรสวยเวลาฝนตก
ใช่บรรยากาศแบบถ้าเล่นคนเดียวแบบโหจะเศร้าน่าดูอะ เอาน้ำเจ้าของที่
ไปไปไป
เขามาเขามีเพียบเลย
ชีวิตจริงกูเพิ่งแดกข้าวขาหมูไปโคตรอิ่ม
เฮ้ย
กูยัดอีกเหรอไอ้สัส
เฮ้ยขอสปอนเซอร์เหรอเขาขอบูสปอนเซอร์เหรอไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีแบรนด์
อุ้ยตะวัน
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยนี่มัน creeper
เอาเอาเปียงมาขุดดิน
เอ๊ะเขาขึ้นมาแล้วน้ำ
ไอ้นี่ไงตะวัน
<laughs> แค่ต่อบล็อกขึ้นมาเฮ้ย
ทางนี้เปล่า
นี่ไงนี่ไงบันได
เฮ้ย นี่แมนเหรอ
แล้วควรเผาที่นี่ไหมน้ำ
ไหนบันได
อุ้ย เฮ้ยเขาอยากเผาที่นี่มากเลยอ่ะ น้ำเขาอยากเผาที่นี่อ่ะ
เจนเจน กูทิ้งของก่อน ก่อนจะเผาอ่ะให้กูจัดการขยะก่อนเพื่อนเต็มตัวกูเลยเนี่ย ใครมันยัดอะไรวะ มันเป็นโน้ตบอกอะไรไม่รู้อ่ะ วันที่หนึ่งร้อยสี่สิบ
โหเราอยู่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยมึงเอาเนื้อเบคอนย่างมา
เบคอน
อีโคตรโคตรน่ากินเลย
น้ำกินเบคอนเหรอ ไอ้น้ำ เฮ้ย
แดกโชว์อ่ะ
ทำได้ไง น้ำกินเบคอน
หยอบ หยอบหยอบหยอบเอ้ยกินแล้วผิดตรงไหน
เบคอนไม่นะไอ้เจ้าเบคอนเห็นเปล่าเค้กอะเห็นเปล่า
ไม่กูกูคิดอีกแล้วเพื่อน ติดลางร้ายเพราะมึงเลยตะวัน
เอออะไรเนี่ย คุณดูครับคุณดูครับเราขอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ขอแค่นี้ก่อนคือน้ำได้จับเปล่าครับว่านี่วันที่เท่าไหร่นะครับ
เราแอบฟาร์มของกันก่อน
โอเคครับคุณดูครับขอจบเพียงเท่านี้ครับไม่รู้หรอว่าวันไหนขอเป็น อี พี แล้วกันอุ้ย
เออแบ่งเป็น อี พี แล้วกัน
โอ้สะท้อนโอ้โห สวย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 
ที่โคตรสวยอ่ะ
สวยจัดโอเคครับว่าขอจบเพียงเท่านี้ครับกับคุณนับแล้วผมครับ
ครับ
สตางค์เปล่าสตางค์เปล่า
เฮ้ย
สตางค์เปล่าสตางค์เปล่า
เจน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 
เฮ้ยไปครับคุณดูไปครับไปครับเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ย